อย่าเพิ่งไปไหน เอาอีกแล้ว ภาพประกอบก็ไม่มี แล้วอยากจะโปรโมทให้เหลือเกิน เกมรักทรยศ มันก็ต้องจำเป็นนะนั้นน้องใบนะ เป็นเรื่องราวของชีวิตคู่ที่สงบสุขสงบและสมบูรณ์แบบในทุกด้าน ของมันเป็นเหตุจำเป็นไม่งั้นมันจะแห้ง ของหมอเจนเจนพิชา ซึ่งคุณแอนทองประสมเล่น
เป็นจิตแพทย์
เป็นจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชื่อดังในโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดแห่งเกาะภูเก็ต ในทำนองที่ประมาณว่าใครถามอะไรเนี่ยมันเป็นนักจิตวิทยา จะต้องบอกเล่าเรื่องราวแบบอ้อมๆไปอ้อมๆมา ต้องดูบริบทของมันนะว่าจะเป็นยังไงประมาณนั้น ใช่ไหม แล้วก็อาทินใช่ไหม
อาทินเนี่ยคือรับบทโดยคุณอนันดาเป็นสามีรูปหล่อสุดฮอตเจ้าของโรงแรมที่กำลังขาดทุน
เจ้าของโรงแรมเป็นอสังหานะ
กำลังขาดทุนทีนี้ชีวิตคู่อันสงบสุขและสมบูรณ์แบบในทุกด้านมีอันต้องสะดุดเมื่อหมอเจนไปพบเส้นผมปริศนา บนผ้าพันคอของสามีที่เธอหยิบมาใช้โดยบังเอิญ
มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสงสัยสั่นคลอน
สั่นคลอนความเชื่อใจ ที่เธอมีให้ในชีวิตคู่
ซึ่งก็ทำให้
ลูกสาวกับลูกชายซึ่งกำลังอยู่ในวัยน่ารัก คือ พัดกับพลอยต้องได้รับผลกระทบของปัญหานี้ด้วย
เพราะอะไรเธอเริ่มระแวงใช่ไหม
และพยายามจะหาคำตอบที่ตัวเองสงสัยค่ะ
โดยขอความช่วยเหลือจากเตย
คนไข้ของเธอซึ่งมาหาหมอเพื่อขอยาคลายเครียดคือหมอเจนเป็นจิตแพทย์ เพราะว่า เตยคนไข้คนนี้โดนทำร้ายร่างกายและจิตใจโดยแฟนหนุ่มอยู่เสมอ
กระทั่งพบว่าไม่จริงใช่ไหมไม่จริงใช่ไหม
ความสงสัยกลายเป็นเรื่องจริงค่ะ สามีนอกใจไปคบอยู่กับเคทก็คือรับบทโดยน้องแพทริเซียเป็นสาวสวยลูกคนเดียวของนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพล
แล้ว
แล้วปรากฏว่า คือเป็นลูกของ
มันมีความซับซ้อนมากเลย
ในเรื่องมีชื่อด้วย
ขนาดเรื่องนี้ซับซ้อนมากเลยเนี่ย หาต้องไปต่อไปสิ
อ๋อรู้แล้วคือเหมือนกับเพื่อนสนิท ของ คุณแอนหมอเจนกับอาทินคือคุณอนันดาเนี่ยเพื่อนสนิทกับครอบครัวเหมือนกับรู้เห็นเป็นใจให้เกิดการเป็นชู้กันครั้งนี้
ต้องมีคนรู้เห็นเป็นใจ
เหมือนกับรู้เห็นเป็นใจ เพื่อนสนิทกับครอบครัวของฝ่ายชายอย่างเงี้ยเหมือนรู้เห็นเป็นใจ
นี่ทีมงานต้องรู้นะภาพประกอบเดี๋ยวมันจะวนเวียนน่าเบื่อนะ มันต้องมีอีกคู่หนึ่งด้วยอ่ะ อีกคู่หนึ่งอ่ะที่คุณปรินาพูดถึงอ่ะ มันเป็นเรื่องเกมรักทรยศใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เพื่อประกอบคือเนื่องจากเราไม่สามารถใช้ภาพอินเสิร์ตได้ จริงๆ ผมต้องย้ำท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจนะเพลงก็เหมือนกัน มันใช้ไม่ได้ ยังไงต่อนะคือเพื่อนรู้ มีคนอยู่เบื้องหลังนะ
พ่อแม่ของฝ่ายชายอ่ะของอาทินน่ะก็รู้เห็นเป็นใจ ในการเป็นชู้กันครั้งนี้ หมอเจนผิดหวังและเสียใจมากทำไมทุกคนรู้แต่ช่วยกันปกปิด เธอก็เลยต้องการจะเอาคืนอย่างสาสมค่ะ แล้วก็เอาคืนทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงครั้งนี้ด้วย
ก็ประมาณว่าคงมีคำพูดในทำนองประมาณว่าอย่าเพิ่งรีบตายใช่ไหม คงประมาณนั้นนะสตอรี่มันต้องออกพี่เดานะ
ค่ะ
มันต้องมีใช่ไหม อย่าเพิ่งรีบเป็นอะไรไปนะ ให้อยู่รอวันเวลาที่ อย่างนั้นใช่ไหม ยังไงต่อ
แล้วเดี๋ยวจะมีตัวละครอีกคนนึงค่ะ
ฮะมีอีกคนเหรอยังไม่จบเหรอ
ที่กลายมาเป็นคนไข้ของหมอเจนนี่แหละแล้วก็ช่วยแก้แค้น การตัดสินใจเริ่มเกมเอาคืนครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ท่านผู้ชมฮะโปรดติดตามได้ สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณใช่ไหม
ละครเรื่องเกมรักทรยศทางช่อง 3ค่ะ
ทุกคืนวันพุธพฤหัสใช่ไหม เกมรักทรยศถูกไหม จริงๆมีอีกเรื่องนะสืบลับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
สืบลับหมอระบาด
หมออีกแล้ว สืบลับหมอระบาดเหรอ
ค่ะ
คือมันจำเป็นนะต้องอินเสิร์ตแบบนี้มันจะแปลกสักนิดนึงนะ เกมรักทรยศนะ ท่านผู้ชม เราต้องดูเอาเพลงขึ้นมาแล้วก็ตอนภาพที่ร้านอาหารมาร้านอาหาร จับมือครั้งแรก
วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป
นี่เราไม่ได้พูดเองท่านผู้ชมไปบอกกันว่าการเมืองเหมือนละครใช่ไหม ก็เพียงแต่เอามาประกอบนะ
โปรดจงรอได้ไหม
เอ๊ะคุณหญิงกลับมาหรือยังนะไปต่างประเทศนะ
เออค่ะ
ท่านประธานวันดอนหลังๆท่านก็เอาจริงเอาจังนะ
ค่ะ
วันก่อนก็กับคุณธีรชัยพันธุมาศจำได้ไหมเนี่ยภาพนี้ เราเคยใช้มาแล้วเพลงนี้ประกอบตอนนั้นพูดเรื่องการเมือง แต่นี่เราพูดเรื่องละคร
ค่ะ
ขอแค่เธอจ
หลังจากนั้นท่านผู้ชมครับ มันก็มีเรื่องราวซึ่งเกิดความหวาดระแวงกันแล้ว เรื่องราวที่เกิดความหวาดระแวงเริ่มมีการพูดจากันเอ๊ะเขาจริงใจไหมประมาณไหนมันก็เกิดภาพนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นภาพในละครรู้สึกจะเป็นสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นพรรคการเมืองที่มีอยู่9เสียงใช่ไหมน้องไบร์ท พรรคประชาชาติหรือเปล่าตอนนั้นที่เป็นที่ตั้ง
ใช่เนี่ยค่ะภาพนี้เกิดขึ้นที่พรรคประชาชาติ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
หลังจากนั้นท่านผู้ชม เรื่องราวของเรื่องนี้มันก็พัฒนามาถึงขั้น ที่สุดเนี่ย ดูเหมือนว่า พรรคก้าวไกลไม่สามารถที่จะโหวตผ่านในสภา ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองยังไม่ทันได้เสนอ ถูกประเด็นเรื่องกรณีห้ามเสนอชื่อซ้ำเพราะเป็นยติ
ค่ะ
กระทั่ง พรรคก้าวไกล ต้องแถลงร่วมกับพรรคเพื่อไทยและ8พรรคพันธมิตรเนี่ยน้องไบร์ท ว่า ขอส่งมอบอำนาจในการตั้งรัฐบาล ให้กับพรรคเพื่อไทยจำได้ไหม แล้วภาพนี้นี่แหละที่เราได้เห็นภาพท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์ ที่คนอื่นเขารู้กันแล้วจำได้ไหม
เนี่ยค่ะ
แล้วท่านก็พูดถึงนะว่า พรรคก้าวไกลต้องเสียสละนะ
พูดถึงเรื่องเรือใช่ไหมคะ
เรือ
เรือว่าถ้าเรือมันกำลังจะจมเนี่ยแล้วทุกคนลอยคออยู่ในทะเลแล้วมีเรือมาช่วยเนี่ยเราจะต้องคนหนุ่มต้องเสียสละให้คนแก่ขึ้นเรือไปก่อน
ใช่ไหม
ใช่ไหมท่านพูดแบบ
แล้วนี่เป็นภาพนี้จำได้ไหม
คุณชัยธวัฒน์ท่านขึ้นไปคนเดียวบนเวที
แล้วจากนั้นมันก็พัฒนามานี่ไม่ได้เป็นการตัดเตรียมไว้ล่วงหน้าที่ทีมงานสามารถจะหาภาพเดี๋ยวดูนะพี่จะคิดขึ้นมา จากนั้นก็เริ่มปรากฏการณ์มิ้นช็อก ที่พรรคเพื่อไทย ภูมิใจไทย
ใช่
รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
ซึ่งพรรคการเมืองเหล่านี้ก่อนหน้าก็ประกาศแล้วล่ะ ไม่เอาพรรคการเมืองที่แก้112แล้วมาประกาศแถลงร่วมกันทีละพรรคทีละพรรคว่า ไม่เอาก้าวไกล ไม่ต้องการ พรรคก้าวไกลนี่พูดชัดขึ้นถูกไหม ที่ได้แถลงร่วมกันเกือบทุกพรรคยกเว้นพรรคไหนพลังประชารัฐ
ค่ะ
อันนี้ตอนเป็นช่อง
รวม
พลังประชารัฐเนี่ยมาแต่ไม่ได้แถลงเพราะมีม็อบมา
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ คุณผู้ชมบอกว่าให้ปิดเพลง ให้ช่วยปิดเพลงหน่อยปิดเพลงไหมคะ
ท่านผู้ชมปิดเพลงก็ได้